ไงนางกระเทยลูกเสียบ มันเหรอ มันเหรอชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรไม่ได้ให้มาโพสชื่ออะไร
ไหน
ชื่ออะไรนะ
ไหน
ไหนไหนอะไรไหน to meet you หรือไหน to meet ดำ
ในวิทยุ
โอเคฉันมีอะไรให้เธอยืนอยู่ตรงนี้ ติดให้แม่ดูด้วย แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์สี อุ้ย เอวหวานจริงเปล่าเหยียบออกไปหน่อยเหยียบออกไปหน่อย เอวเธอเด้งเด้งเต้น ไปหน่อยไปหน่อย เพื่อทุกคนอ่ะ เอวเธอเด้ง โอ้ยเอากูไม่ลองก็ไม่เต้นเอาใหม่เธอชอบฟังเพลงอะไรป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับรอรอเฮ้ยกูยังไม่ได้อัดนี่ว่ะ ว่าไงนางกระเทยลูกเสีย